ครับผมสวัสดีพี่น้องครับอ่ามื้อนี้ ค่ายครืนหมานเนาะครับ มารีวิว กระเป๋าใส่ไก่ไปต่อครับ อ่า กระเป๋าใส่ไก่ไปต่อเนาะ รายละเอียดงานครับพี่น้อง รอบนี้เข้ามามีอยู่ สองสีสองลายเด้อครับ นะเป็นประมาณนี้ล่ะ <coughs> เป็นลายไอ้ หญ้าแห้งเนาะครับลายหญ้าคาแห้งอ่าเป็นประมาณนี้ล่ะ นี่ครับ นะเดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดงานเนาะครับ อ่ารายละเอียดงานไปทีละอย่าง <coughs> ฝั่งนี้ก็คือไอ้ สะพายขวานะครับ พี่น้องสะพายขวา <coughs> นี่นะครับ มีรูระบายอากาศให้ครับ อ่ารูระบายอากาศให้ อ้อมเลยครับ หม้องนี้เป็นหม้องไอ้ เสียบลักไก่เด้อพี่น้องอ่าหม้องเสียบลักไก่ครับ ลักลามไก่ล่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นไอ้ ไว้ใส่โทรศัพท์ครับอ่าใส่ขึ้นทางนะครับ เป็นช่องใส่โทรศัพท์อ่ามีตีนตุ๊กแกปิดให้ครับ ไอ้ ข้างหน้าเนาะครับ ข้างหน้านี่เป็นหม้องปิดหัวไก่ครับ กันไก่ยื่นหัวออกมาขันเนาะ หม้องปิดหัวไก่ อันนี้ก็เป็นซิปด้านหน้านี่เอาไก่ออกครับอ่าเอาไก่ต่อออก อ่าเบิ่งรายละเอียดไปเรื่อยๆเนาะ สายสะพายสองฝั่ง ข้างบนนี่ เป็นไอ้ ก้านลูกโป่งเด้อพี่น้อง ดันทรงเนาะครับใส่ไปนำนี้เลย เป็นดันทรงให้มันอยู่ทรงสวย ข้างล่างนี่เป็นผ้าครับ ผ้าแข็งเนาะ นะข้างล่างมีรูระบายอากาศสองรูครับ เวลาเราไก่ออกครับเรานี่ครับรูดซิปตัวข้างบนนี่ รูดซิปออกไปประมาณไอ้ เครื่องใบเนาะครับ เครื่องใบเราก็เอาไก่เข้าไปครับ เอาไก่เข้าไปแล้วเราก็รูดซิปกลับขึ้นมา อ่ารูดซิปกลับขึ้นมาครับ ประมาณนี้ สมมุติว่าอ่าเราไปฮอดป่าเนาะเราสิเอาไก่ออกบัดทีนี้เราสิเอาไก่ออกเราก็เปิด อ่าตัวปิดหัวไก่นี่ครับ เปิดออกเลย เราก็เปิดอ่ารูดรูดซิปเนาะครับ ด้านหน้าลงมา อ่าก็ปล่อยไก่ออกไปเลยครับ อ่าปล่อยไก่ออกเลย อ่าเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดข้างใน อ่าตัวนี้ซิปนะครับเพิ่นเย็บรัดไว้เนาะครับนี่ เย็บรัดไว้เลย เพราะว่ากันแบบ เวลา ไอ้ โตโตตะกี้เนาะครับซิปมันสิแยกออกจากกันได้เลยครับสองฝั่งนะมันสิแยกออกจากกันได้แล้วบัดทีนี้ เวลานั้นเราเอามาสุบใส่แล้ว แล้วเรารูดมามันมันสิมักมีปัญหาครับยามใช้โดนไปซิปมันมักสิแตก อันนี้เพิ่นก็เลย เย็บแบบ ล็อกไว้เลย ล็อกไว้เลยครับยามมันเราก็รูดได้สบาย อ่ะเป็นประมาณนี้ ข้างในครับ อ่ะข้างใน เป็นประมาณนี้ครับ ซับในให้ครับสวยๆหนาๆ อ่ะอันนี้เป็นเป็นเนื้อผ้าเย็บด้านนอกเด้อตัวนี้เย็บด้านนอกแล้วครับชั้นหนึ่งด้านในก็เป็นนี่นะครับเป็นซับในให้ เป็นประมาณนี้ครับข้างใน รูระบายอากาศทั่ว ใส่ สบายครับเนื้อผ้านุ่มเนื้อผ้านุ่มหนา มีรูระบายอากาศให้ไก่อยู่ได้สบายครับบ่ร้อนบ่อ้าว นะ ข้อดีอีกอย่างก็คือมัน พกพาสะดวกครับนะสะพายไปไสก็ได้ แล้วก็ เวลาเราเอาไก่ใส่ไว้ในรถเนาะครับอ่าเวลามันขี้ เวลา มันขี้เนาะครับ อ่าขี้ไก่ก็สิอยู่อยู่อยู่พื้นนี่พี่น้องอ่าอยู่พื้นนี่ เวลาเราไปฮอดป่าเราก็เอาไก่ออกแล้วเราก็สั่นออกเอาครับอ่าสั่นออกเอา ก็คือข้อดีของกระเป๋าเนาะครับข้อดีของกระเป๋า อ่าก็ประมาณนี้ ครับ <coughs> มีสองสีสองลายครับรอบนี้ นะเป็นลายหญ้าแห้ง ครับ ส่วนไอ้เรื่องของราคาเนาะครับพี่น้องเรื่องของราคากะ ใบหนึ่งสองร้อยห้าสิบครับรวมส่งแบบโอน อ่าแบบโอนนะครับ โอนมาก่อนแล้วเราก็ส่งของให้ คันเอาแบบจ่ายเงินปลายทางครับ ไอ้ ของไปฮอดพนักงานโทรหา แล้วเราก็จ่ายตังแล้วก็รับของเอาหน้าบ้านอันนั้นคือจ่ายเงินปลายทางเนาะครับ อ่า คือจ่ายเงินปลายทาง กะเพิ่มอีกสามสิบบาทครับพี่น้องอ่าเอาความสำบายใจเนาะเรามักแบบใดกะ เอาแบบนั้นครับความสำบายใจความสะดวกของลูกค้า อ่า อันนี้คือราคาของแต่ละใบ คันสมมุติว่าเอาเอาสองใบเนาะครับอ่าสองใบแบบนี้ผมคิด ใบละสองร้อย ก็เป็นสี่ร้อย ค่าส่งคันเอาแบบโอนกะ ไอ้รวมถึง ค่าของก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบครับคันจ่ายจ่ายปลายทางก็เป็นสี่ร้อยแปดสิบ คันเอาสามใบอ่า สามใบคันโอน ก็เป็นหกร้อยห้าสิบครับ ปลายทางเพิ่มสามสิบบาทก็เป็นหกร้อยแปดสิบก็ประมาณนี้ล่ะอ่าสำหรับงาน ครับผม อ่ารีวิวให้เบิ่งครับ อ่าสำหรับช่องทางการติดต่อเนาะ เดี๋ยวผมสิไอ้ถิ่มเบอร์โทรไว้ให้เด้อครับท้ายคลิปเลย เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นอันเดียวกันเด้อพี่น้อง เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับ คือเบอร์โทรติดต่อเนาะ คันเฮาสิ ไอ้ add ไลน์มาเด้อพี่น้องกะ เพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์ครับ มันก็สิเด้งขึ้นเลย หรือพี่น้องสิเมมชื่อไว้ว่า ค่ายครืนหมานนะพี่น้องเมมแล้วปุ๊บมันก็สิเด้งขึ้นมาเลย ให้เฮา เพิ่มเพื่อนเนาะ ครับกับประมาณนี้ล่ะ สำหรับงาน เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามในเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ทางค่ายเฮานำ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ